DNA เรียบร้อย
ครับผมก็มีการทำการตรวจกับทางโรงพยาบาลแล้วก็ทุกอย่างตั้งแต่การแจ้งเกิดสูติบัตรแจ้งเข้าทะเบียนบ้านหรือทุกๆอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายอย่างถูกต้องทุกอย่างครับ
อย่างพี่อาร์ตเองยืนยันว่ายังจะคงรสนิยมทางเพศอย่างเหมือนเดิม น้องโตไปเราจะ ยังไง
ก็อันนี้ก็ยังคิดเหมือนกันครับก็เครียดเหมือนกันนะฮะก็คือคิดเรื่องนี้พอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้คืออาร์ตไม่คิดอะไรเลยนอกจากเรื่องมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดเลยคิดแต่ว่า ทำยังไงจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้วก็ทำยังไงที่จะแบบ ให้เขามีความอบอุ่นแล้วก็เติมเต็มในส่วนที่เขาหายนะครับผมก็ส่วนเรื่องอนาคต คือถ้าเกิดมันจะมาอะไรเงี้ยเราก็คงต้องคุยกันอย่างที่บอกว่าอาร์ตไม่ได้เป็น อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะฮะก็มีลูกแล้วด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาโตมาแล้วเขารับได้ก็อาจจะต้องคุยกับเขานะครับว่าถ้าเขาโอเคเราก็โอเคครับผม
หลังจากที่โพสต์ IG ไปค่ะกระแส feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไลน์แทบไหม้เลยนะฮะ <laughs> ทุกคนแบบว่าบางคนก็ต้องแบบเหมือนเพื่อนสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบตอบไม่ไหวจนต้องพิมพ์ไว้อะไรเงี้ย
ก็
แล้วก็ copy paste ไป copy เพราะว่าตอบไม่ไหวจริงๆมือนึงก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากที่เป็นข่าวออกมาอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าน้องคงรู้ว่าแบบคนพูดถึงเขาเยอะมากอะไรเงี้ยวันนั้นเขาก็แบบเหมือนมีอาการโคลิกแบบร้องแบบว่าตลอดเลยอะไรเงี้ยครับไอ้ก็แบบ ก็วันนั้นก็เหนื่อยมากจริงครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผม
เริ่มเลี้ยงน้องคนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่เขาออกจากโรงพยาบาลครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่6 พฤษภาครับ
เป็นวันตั้งแต่คลอดเลยใช่ไหมคะ
เป็นน้องเขาเกิดวันที่27ครับ27เมษายนครับผมก็ตอนนี้ก็ได้1เดือนกับอีก2วันครับ
ก็ประมาณอาทิตย์
แล้วน้องเอานมที่ไหนอะครับนมน้ำนมที่ให้ลูก
คือที่โรงพยาบาลเขาก็ให้นมยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นนมผงนะครับผมแล้วก็คือโชคดีของน้องอันนามากๆที่อาร์ตมีเพื่อนสมัยเรียนแล้วก็ คลอดน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยช่วงเวลาใกล้ๆกันแล้วเขาก็มีน้ำนมเยอะมากนะครับเขาก็พอรู้ว่าเราแบบมีลูกอะไรเงี้ยเขาก็แบบปั๊มออกมาให้แล้วก็ฟรีซมาให้แบบ30ถุงอะไรเงี้ยเราก็แบบโหขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆ
อ่ะทำไมเราไม่ให้แม่ของน้อง
มาช่วย
แบบให้นม
เออมา
ในช่วง
ก่อน
ช่วยเลี้ยงก่อนเลย
แรก
คือแม่ทางแม่เขาบอกว่าเขาไม่มีน้ำนมครับผมแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนลูกไม่ดูดหรืออะไรประมาณนี้ครับคือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับผม
ในช่วงแรกอะครับ
เหมือนจะให้เรามาตั้งแต่พอคลอดออกมา
เพราะว่า
คลอดแล้วก็คืออาร์ตรับ
ก็คือให้เลย
ครับหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลก็รับมาเลยครับ
ช่วงต่อเลยใช่ไหม
1 เดือนที่ผ่านมาแม่ได้มีโอกาสเจอหน้าลูกหรือยังอะ
ผม เจอก็เจอครับก็คือตั้งแต่วันที่คลอดจนถึงวันที่6อะครับผม
คือ
วันที่ 27
ไม่
หลังจากนั้นก็ไม่ได้
ถึงวันที่6
หลังจากมาอยู่กับอาร์ตแล้วอะครับ
ติดต่อมาอีกเลย
หลังจากมาอยู่กับอาร์ตก็ยังไม่ได้ติดต่อมาเลยครับฮะ
ถ้าในอนาคตน้องเขาถามถึงแม่ครับเราจะเล่าความจริงยังไง
เล่าครับผมก็ถ้าเกิดเป็นอาร์ตเองอาร์ตก็อยากจะมีสิทธิ์ที่อยากจะรู้ว่าพ่อแม่เราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือพ่อโอเครู้อยู่แล้วว่าเป็นเราแต่ถ้าเกิดเขาอยากจะรู้ว่าแม่เขาเป็นใครอย่างเงี้ยถ้าเราติดต่อเขาได้หรือว่าทางแม่เขายินดีอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะให้เขาเจอกันก็ไม่กีดกันครับ
อาร์ตเป็นห่วงความรู้สึกของทางแม่น้องไหมคะว่าเดี๋ยวกระแสสังคมจะต้องโจมตีว่าแบบทิ้งลูกใจดำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถึงไม่เอ่ยชื่อเขาอะครับผมก็ถึงไม่พาดพิงถึงเขาแล้วกันครับ
ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
FC ป่ะคะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่
เป็นเพื่อน
เป็นคนที่รู้จักกันดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าก็เรื่องของแม่น้องก็อยากให้หยุดแค่นี้ดีกว่าครับผม
แต่ก็มีการเซ็นรับรองบุตรปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อาร์ตกลัว สังคมที่ไปขุดคุยหาตัวแม่น้องไหมครับ
ก็จริงๆก็กลัวนะครับผมแต่ก็อยากให้เห็นใจนะครับอยากจะให้ทุกคนเห็นใจคือน้องเขาเกิดมาแล้วก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบ มากมายในชีวิตเขาอยู่แล้วมากพออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอความเห็นใจแล้วกันนะครับว่าแล้วก็ขอกำลังใจขอให้แบบ อย่าทำให้มันยากไปกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างนี้เลยครับผม
ทางตัวเราเองไม่ได้ลำบากที่จะต้องเลี้ยงน้องเพียงลำพังใช่ไหม
ไม่เลยครับก็ เรามีความพร้อมมากๆที่จะเลี้ยงน้องครับทั้งด้านของ ความรักความอบอุ่นที่ทางบ้านอาร์ตก็มีเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางค่าย KPN Award เนี่ยก่อนอื่นก็ต้องแบบขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของ KPN Award เนี่ยอาจจะดูไม่ดีไปบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยคือความเห็นใจแล้วก็กำลังใจ มากกว่าโดยเฉพาะคุณกรณ์ณรงค์เดชนะครับได้แบบให้กำลังใจกับเรามากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้แบบขลิบผมไฟให้น้องอันนาด้วยที่ตอนครบ1เดือนนะครับแล้วก็รับขวัญแล้วก็สิ่งที่แบบอาร์ตรู้สึกตื้นตันที่สุดคือทาง KPN Award ก็แบบได้มีโอกาสให้ทุนการศึกษาลูกของอาร์ตด้วยครับผมก็ขอขอบคุณ KPN Award แล้วก็คุณกรณ์ณรงค์เดชมากๆครับ
คุณกรณ์ทราบเรื่องนี้เมื่อไหร่คะตอนคลอดแล้วหรือว่า
ตอนคลอดแล้วครับผมก็ค่อนข้างช็อกเหมือนกันแต่ว่าก็เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับคือไม่มีใครว่าเลยครับผมแต่ว่าก็ต้องขอโทษที่ทำให้อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของ KPN Award อาจจะดูไม่ดีนะครับ
อาร์ต
ทุนการศึกษาที่ให้นี่ให้จนถึงน้องอายุประมาณเท่าไหร่
ก็อันนี้ยังไม่ได้คุย detail ครับผมคือเหมือนคุณกรณ์เขาก็จะ